เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Altis เครื่องดีเกียร์ออโต้ปี 2003 สีสันสวยเงารอบคันอย่างเงี้ยครับขายเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางได้สบายครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี สีสันยังสวยครับแม็กสวยๆสวยเงารอบคันเลยครับราคาคุ้มๆ 38,000 บาทครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ เบาะก็ตามสภาพนี้เลยสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อมตะนครชลบุรีครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่ครับใช้งานคุ้มๆครับราคามอไซค์ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ